มันคือมาเย็นบ่
ม่วนได้ยิน
โอ้พี่น้องซีนซีน พวกเฮาบ่กินซอยจุเนาะถือว่า ขัวเพีย พูดนะ โอ้พี่น้องขัวเพีย ใส่น้ำอีกนิดตี้เว้ยเฮ็ดอุจุแน่เลย ใส่น้ำอีกได้เฮ็ดให้มันอุจุ
เออมันสีมันหดๆจังหน่อยเฮาจังมันเฉียดบ่ให้ข้าวนะ
โอเค
คันเฮาหดเฮาใส่น้ำ
ตัวนี้ปิ้งสำละพี่น้อง เด้อพี่น้องบรรยากาศ ปิ้งสำละตัวนี้ขัวเพียตัวนี้ แกขมๆพี่น้อง โอ้มีน้ำอุจุ
เอาสั่ง
บ่น่าวอกได้เฮ็ดนี่พี่น้อง
เอา ดอกพักพี่น้อง นิดไปลอกเล็กหน่อยไว้นี่เด้อ
เอาสบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
มื้อนี้เฮาบ่ได้กินซอยจุเนาะคือว่าขัวเพียเนาะพี่น้อง ขัวใส่เพียเนื้องัวข้างในงัวนี่ปิ้งสำลา
สำลา
นี่แจ่วขมๆเนาะ ซอยจุหันคือว่าแหละ เฮาบ่ได้เฮ็ดซอยจุจักเฮ็ดก็ได้เนาะแต่ว่า มื้อนี้เอาตามใจแบบว่ามักกินแบบนี้เนาะ มักกินแบบนี้เอาพี่น้องบ่อะไร บ่เฮินว่ายัด ทีมงานเฮาไปเชียงลิ้น <laughs> เอามา
มาพี่น้องมา
นี่พี่น้อง
แซ่บ
นี่นะมันบ่อยากคมปานใด
แสบเลย
ตัวใดแจ่วบ่ ห่วยบี้เขามีบักหลายๆเอามาโลดแล้ว
ที่มัน
อืม
ได้บ่
ผมเลยเนาะ นี่เบิ่ง
เฮ้ยเหรอ
อ๋อคักคักคักพี่น้อง มันก็สุดยอดไปจะปิดแล้วแหละ
ไปเว้าความตีกันมาเนี่ย แล้วแล้วพี่น้องจบแล้ว ปรับไม้แล้วเรียบร้อย
สิบละ
ถือว่าปรับไม้อ่า สิบล้านกีบ เขาไม่คอยเขาว่าพวกกีบ
ข้างวะ เข้าเข้า
บ่ไหมทำ มีแต่ว่ามันจัดน้องหาบาทก็ขอขึ้นสิบบาท คูดบวกเอาบวกให้หนึ่งได้เอาดอกเบี้ยนั่นเลย อืม
คักคักคัก
เอา
โอ้เขาแม่งก็มันกินอะไรบ่ได้นะ
อืม
เออแสบเลย
คักเนาะมันนี่เนาะ
ครับ นี่ก็จะอยากซื้อมังนาวแบบจะว่าของบีเป็นต้นนี่นี่ถือ
ผมใส่นะ ผมซื้อมันน่ะ
<laughs>
เยอะแล้ว
ว่าเขาก็ตบเป็ดบ่
อืมตัวเป็ดกับไก่
เป็ดสงไก่
นี่มาเลยเจ้าพี่ดีเลยจัง
พิษยัง
สีของเรา
คนบ่รอแน่นี่เนาะ
อืม
อย่างดีๆมึงเอาเองอย่างหลายๆมอบให้คอยเบิด
อืมเป็นใจรองรับคออยู่แล้วเหรอ
ตีหมู่แล้วเนาะ
หนึ่งเจ้าจะให้ไหวกับหมู
เดี๋ยวดีเสียงเจ้า
ไปแล้วไปแล้ว
มาแล้ว ผักเว้ย
นี่โคคมหักเลย
สุดยอดสุดยอด
ไอ้ที่บ่กินบ่
อืม
เที่ยงไปสื่อหลาบเรื่องอย่าง
เขาเอิ้นกวาดาดพี่น้อง กวาดาด ข่อยว่ามันกินได้กว่าซอยจุข่อย
อืม
ตอนกินอีกบ่ หมอนี่บ่จะว่าบ่มานหรอกหมู่เจ้า
หมูมัง
เพราะว่า
ผู้เจ้าก่อน
ในระหว่างกินข้าวนี่ปรึกษายังวางแผนไปมื้อแลงนี่ได้บ่วะ
ไปใช้
เนี่ยบ่อนที่แบบว่ามีมานมีหยังนะ
ไว้มันจะมาเนาะ
อืมว่ามันสิมานหั่นนะลูกพี่ ความเห็นเอาขอความเห็นนี่คนละ คำบอกเอา
จะได้จะได้มองมานอยู่แล้วบ่
นี่จะคงหน่อย
พวกเจ้าไปกูมือมานกูมือยังอยากได้มานอยู่
อยากเปลี่ยนแนวทางไปแบบใกล้ๆ
ขอทุกวันนะหมูจ้ะ
ฮะ
ขอทุกวันนะหมู
แรงลายเจ้า
มีไผล่ะ
เจ้าเลือกลาย
ของ
พอแล้ว
มันมีกระเป๋าอีกเนี่ยยังเป็นกา
เลยเลยเลย
เขาว่าจังได๋ก็พ่อนเอาเขาฟังกะคักเหมือน
ฮะ
เขาคิดว่าข่อยบ่หมู่บักอันนั้น
ไป
หมู่บักไปบอกหั่นนะ
ว่าไหน
บ่ได้เขากี่กีบนึงก็บ่ได้
โอ้ได้สิบล้านได้สิบล้าน
ที่ร้านก็จะเอาอยู่บ่นี่
เบิดกูคนสิบล้าน
คันแล้วก็สิเอาบ่บ่เองลูกคนเจ็บหนักสิเอาอยู่บ่ล่ะ
เอา
ตกลงว่าเอาแล้ว
ฮะ
เอา
เขาสิเรื่องเมื่อไหร่เขาสิมาเสีย
อีกสิบมือ
อันนี้เล็ด
มันจะสิขึ้นแค่กุ้มขึ้นแค่เมืองนี่หมดตั้งเท่าไรเลยเพื่อสิแล้ว
มันแล้วเลยนะไม่รู้แล้วแล้ว
มันยากเกณฑ์ไหนของมันนี่
มันแล้วแล้วมันแล้วแล้ว
ที่ไปยืนเมืองหันเรื่อย
บ่ยาแล้วเราบอกเลย
ๆแล้วแล้วก็ เจ็บก็เจ็บแล้วมันย่อมเสียบอย่างนี้ มันจะมาเว้าแข้งแถวๆบักอันนี้ตีมือมันหน่อย จะมาว่ายังย่อมเทียบแต่สิบล้านมันของคน ย่างกระชาเอาไปแค่นี้ เนาะพ่อน หมูเลือดทุกอย่างออก
โดย
เจ้าเกตนาบ่มันเจ้าศิลาจังไง นี่ว่าจังไหนล่ะมันมีเงินใครนะหันอยู่บ่
เบิดตัวสิบล้านได้ไม่รู้เว้ย
ถูก
อีน่าน่ะก็ลูกเพิ่นก็ตียังอยากได้ค่าทำคอนเหือนเนาะ
อืม
คือที่เพื่อนทำมา
ที่จะดีกันมานี่ ที่นอกเลื่อนเลยนะ
เมื่อสู้ของเจ้าสำหรับไปหา
มีมาวะนี่
ตีเดินบานบ่
หมูบอกคัดแนวทางเขาเนี่ย
คือก็คุ้มความที่มาหวานตรงนี้
จอดรถอยู่นอกบ่จอดจะไหนตอนนั้นแล้วก็ฝนตกเปียกเป็นคุกอยู่ไปเอาเขาไหล
น่า
เจ้ากินแล้วบ่เจ้าฮะ
กินแล้ว มัน ช่วงนี้ไปเห็นมันพิษตัวไหนบ่มันพิษก่อไฟสิตี
บ่ผิด
บ่เผ็ดดอกไม่รู้เว้ย
แน่
เป็นไหมเป็นมา
ถ้าว่าเขามาบ้านเฮาก็สิตีเอาตีเอาเบิ่งมันบ่ผิด งุมใช้เบิ่งคือมาเฮาบางสิเติ้นฮอดพอบานพุ่น
แม่กำไร มา
ใส่เขาขายแล้วนี่เราบอกดีเด้
ซอยกัน ถ้าว่ามันบ่ผิด
ในมือนี่โอ้ยมาจมอยู่นี่
อืม ถ้าว่าบ่ผิดได้นี่
ต้องจมน้องจันทร์ว่าอยู่นี่
มันก็พี่หังสิมา อืม
บ่มาเขาบ่มา
บ่มาจังไดมันก็มานะหันแหละบุญชินกินท่ามันบ่มามันสิไปใส่
อืม
อืมบ่มาแต่บักกุตีหั่นละ ก้ามันมาหมดนี่แหละ
ยาไม่รู้แล้วแล้วไปยามัน
เป็นแต่ฉันกระช่างเป็นเนาะ
หมอทอบบ่ได้จัง
บ่ชอบไป
ตัวใหญ่เลยเนาะ
แหวงที่ไปเช็คลูกนี่ก็ปันค่ารถไฟให้อีก
เอาเว้ยเอาเว้ย เขา
มันก็ไม่เสียค่ายานี่อีก มันมันไม่น้อย
คอยกับผ้าไปซื่อๆแล้วไม่รู้แล้วก็ไปเว้าไปเป็นหลักฐานซอยแต่ว่า
เบา
เรื่องค่าผ้าไหมหันพอใจบ่รู้บ่พ่อก็ แล้วแต่พ่อแม่เขาเองแล้วคือเจ้าคือหัวหน้าที่สุดนั่นแหละ
คอยบ่เว้าเขาบ่ไปเมื่อเมื่อเมื่อกลุ่ม ท่านเมื่อหันจักสิว่าจักหลังล่ะไปเงินกลุ่มอีกไปเงินเมืองคอยถือแล้ววางมาพันใจถือคุก
นี่ทำอะไรกูเราเนี่ย
ไปใส่กลุ่มกลุ่มก็อยากได้ไปใส่เมืองเมืองก็อยากได้
แม่งคำหนองนะ
หมด มันมันน้อยๆอันนี้ว่าพ่อกับแม่มันจ่ายฉันฉันหัวหูขี้คนที่ป้าคนตายอยู่คาคุก
ตาย
อืม
กำลังมันตกอย่างนี้นะ
มีไว้เป็นห่วงอยู่
บักพงพ่อหน้าหักนี่ไปเคลียร์แม่ลูกที่เป็นรอยหันพอจะเอายังไปเคลียร์คุณยาย
ตาย
ไปเคลียร์
โอ้ยเว้าไทยเคยเฮ็ดแค่พองอยู่บ่เด้
เออ
แม่ก็บอกให้ไปเคลียร์
ลองเว้าไทยเบิ่งฮะ
ลูก เออ
ลองเว้าไทยเบิ่ง
ก็บอกนี่แล้วมันบอกแต่ว่ายายยายหันอยู่
ง่าย
คุณยายไม่เกี่ยว
ลูกที่เป็นรอยเป็นอันนั้นอันนี้มันว่าเป็นก็เป็นแล้วเขาบ่มีเงินขอไปจ้างตำรวจเพิ่นให้ไปเชียร์ค่าเพิ่นจับค่าโชค่ายัง มันมันว่าที่ว่าใช้โชเราบ่เชียร์ได้ขอไว้เชียร์ค่าโชค่านั้นค่านี้ มันโอนเงินมาขอจังไปมันบ่โอน
โอ้คักเลยนะมัน
นี่ความลำเลย
ขอยก็บ่ไปขอยบ่มีพอกินขอยอยู่แต่โตขอย ก็เชยอยู่หั่นติ
เอาทางเมืองไทยเลยเห็นนั่น
ก็บาปเพราะมันเนี่ยก็มีแต่อีพวงในแหลน ไปเจ็บท้องเจ็บใจตำรวจโทรมาเที่ยงเพลนก็ขี่รถเตอะเตอะไป มันนี้มันหายเมื่อวันใช่ว่า มันรายงานใช้ตำรวจจับ มันก็เสียใจบาดนี่โตประจักยังมันว่า เพิ่นว่าให้มันปฏิขามันว่าอีพวงรายงานตำรวจ แห่มันบ่ได้จักยังเพอเวอเพอเวอมันก็ได้
มันได้อยู่มั้ง อืม
อืมน่าเสียดายเนาะ
อืม
ใช่แล้ว
ก็ชี้ชัยหันใช่เหตุหันบวันใช่ครูชี้ปี้ชี้ขาคอยแม่เพิ่นกระโทษให้ตำรวจเอาไป เพราะว่าอีพวงนี่แหละคอย ท่านบอกเอาไปนี่กูจะหนีใต้เลยแน่มันว่า
ว่าจะกินเขาใช่ไหม ผมคิด ว่าจะกินอยู่ใช่
กินยังไง
ให้เอาไปแม่พุ่น มาได้แท้เพราะว่าเป็นน้ำอีพวงอีพวงไปจักขี่ฮีอีหยัง
อืมครับ
ชะโงชะโง
พอแล้วพี่น้อง
ฉันมันสิขาอุจัน
อย่าเอาเบิดเปลือกละเห็นว่ากันเก็บบ้างไว้จักหน่อยจักไรก็ได้
แม่ เจ้าว่ามันมันบ่จักหยังก็บาปก็เวรมันจะว่ามันเขียด
จวดพี่น้อง
กินข้าวไปน้ำพังมิวจมไปน้ำนี่แล้วจมไปบักนี่
อืมตอนนี้ไงพี่น้อง
คุยไปโหลดแจวนี่ กินได้ก็แสบได้
แกะดูเว้ย
อ้าว
ครับ
บ่ซอยว่างเนาะ
มันโหดเหรอ
เราจะซอยบ้างครับคนนี้
พวกเขามันจะตึ้ง
อืม
นี่บ่ซอยว่างไง
มันนาถึงไหนเนาะ
บักหลอด บักเออมือ
ไปกินอาหารซอยนั่นบ่ได้เลย
โอ้ยยังคิดมือเพิ่นว่าบ่สิมาให้
อืม
มาจะมาลงลายเส้นกันบ่ได้เลย คนมันมากหยา
ไผตัวเจ้า
ย่านเข้าให้
บ่หนาตัวเจ้าว่าบ่ได้พกกีบ
ฮะมันบักอันนั้นเห็นไหมบัก
มัก
อีพ่อ
บ่บักเชี่ยว บักเชี่ยวฉบาด
โอ้ยบ่เกี่ยว
ทีบนึงก็บ่ได้มันจะโตเชี่ยนมันลดละละอุจันเลยบ่จักหลาย โอ้ย
โอ้เจ้าก็ขึ้นแน่เลยเนาะ
เชี่ยนมันอีตะเผือกอีกะพูละแช่นกว่า มาถือของกินของยาให้องค์การจะต่างจะมีจะแช่นนะกว่าอะไรมันค่าเราค่ายาแม่นั่นแหละพนนะเมื่อไปหลายๆแล้วกัน
ถ้าจะกินของฝากแล้วอันนั้น
บ่เห็นแล้วทำกวนทำเทียน ถือหนามนี่ไปไทย
ไฟเขาจับกระตะพัดตะพือเนี่ย เขาไปไทยนี่เขาลัดเอาอยู่เขาว่า แม่น้องแม่แนงอยู่คุมือนี่
ไอ้แม่ขึ้นไหมฮะ
ไปที่คน
เอาผู้ชายมาเหือนว่ากูจะได้มึงนี่แหละเอามาเลยผลไหว
ต้นนี้
บัดที่นี่มาบ่ให้นี่แนวอะไร
เอามาแล้วเอาไปนอนคอยว่าให้นอนเฮือนคอยของคารับ ลูกหลานคอยทั้งกรุงเทพผลบ่อยู่ดีมีแห้งอยู่ มันห่อนมันเห่งแต่อยากไปนอนเที่ยงไห้เที่ยงหน้ามันได้ก็ไปเนาะเขาบ่หามนะกันเนาะเขาแนมมาที่นอนในกลางคอยอยู่ ห้องคารับคือยังเพิ่นมอย
มันไปนอนในกลาง มานอนกี่ไผ่ก็ได้เจ้
ที่ไพ่ก็บ่ให้นอนในเรือน
นัว
ห้องน้ำได้สะ
ของล่างเหรอ
ไปนอนอยู่พุ่นเที่ยงหน้าคนสิอึดบ่
บ่ป้ากล้วยให้ป้ากล้วย
เออพระกล้วยก็ตาม
แสดงว่าบ่ใช่สิเอาปลูกสาไปปลูกเมียได้สนะ
มันบ่แม่นไหนมันคลำคือยัง บ่อยู่ดีมีแห้ง
มามานอนจับมือเสียที
มันฮอนว่ามันสิจับมือซื่อๆเขามาตัดค่อยไว้พุ่น
อืม
ภาษาพุ่น
แม่นนะตัวนี้
แม่มันจับมือเสียบ่
อืม
เว้ยยังหรอก
อันผู้เช่ามันก็ว่าจะโทษ
มันน่า
โอ้ยข่อยอยากให้โทษเอาอีจันนี่เด้ ข่อยอยากมันต้นเฮือนแลนอยู่อืม แม่นั่นบ่แม่นอันนั้นบ่แม่นงกงกข่อยก็บ่ไปนะ
แน่เหรอ
หือ
แม่นบ่
เอาอยู่
ไปไป
เฮ้ย ตะกี้ทักโอ้ยแม่เฒ่าหมู่บ่อันนี้ไปท้ายเหล่านำกัน มันอยากยั่วมันคอยไปกินมันกินเหล้าหมดหมดแต่ในวงมันสิยั่วไปกินเพิ่มบ่นั่นนี่ท่านมาเจ้าพ่อใจละชื่อมาโป้งนี่มันคอยสิกินคอยว่าท่านว่าย่างไปกินห่านอยู่ในบ่อนหันบ่อนนี้เขาบ่ไปเจ้าหน่อยมันเจ้าจะเอาข่อยไปป่าเขาว่า
น่ะ
เว้าไปจังชั้นโลด
ไอ้หูดีเนาะ เออ
ท่านอยากกินน้ำไปไปกินน้ำบ่ชื่อมา
อืม เออ
ท่านบ่ชื่อเขาบอกไปสิอยู่นี่
มัน
อยู่
อืม
ยกขนาดที่
คนกลางนี่
มันยกช่วงข้าวโลดนะที่
เอ้า
มันก็ละยกแล้ว
ยกนี้มีแต่ผู้หญิงไปหาไหน
เจ้าอยากเชิงก็เชิงอันกับผู้เฒ่านั่งคายกองนี่ผู้เฒ่าขอกระนั่งอยู่ว่างนี่
เออ มาบอก เออ
เอ้าอยากเชิง
แต่ว่ามันจะยกได้ด้วยเขาพุ่น
เออ
อืม
เอาเบิ้ง
แล้วรู้เจ้าผู้ว่าผู้ชวน
บ่ไปหมู่คอย ท่านสิออกลัดรถกระแจงตอกโป้งแม่ขาลังหอมเขาก็ไปพร้อมเขา
เอาจันลง TikTok ที่คือเขาเอาผู้เฒ่าลง TikTok กันวะ
หมู่เขาบ่ไปแต่ชวนหมู่
อืม
โอ้เราเต้นมาเท่ๆไม่เห็นว่า
คอย ถ้าไม่อุร่วง
อืม
โอ้ฉันน่ะบ่ตายนี่โม่ไม่อุร่วงเสียงในหัวสมองเป็นชาวตะกี้
ว่าจุ่มแท้เลย
อืม
เสียงผู้ชายทำนี่ลมบ่
แฮ
จะ
ได้
ผู้หญิงหรือผู้ชายมัน
พ่อรถเจ้าจะบ่ได้บัวเนาะ
กินข้าวพังผู้เฒ่าจมไปนะพี่น้อง
แน่
ผมว่า
บ่มีดอกสิไปลงเสือจะ
ผู้ชายเหรอ
ไป
ทำมือเอา
ง่าย
ไป
บ่มีดอก
เออ งำมือเอา
บักเรือบักหลอดบ่
เดี๋ยวไปน้ำเจ้า
ไปยังคือมา
ง่ายๆครับ
เนี่ยทำในเดียว
สุดยอด อืม
ทำในเดียว
ไอ้ตัวจะมึงเอาเอาดิ จะเกินมาผัว
บอกกันเสียแล้วที่ไม่ใช่
เพิ่นว่าอยากกินน่ะ บ้านมุ่งมันน่ารักวัดพระดู
แรง
เอาเขาเสือ
จังสีคุณทาง
พี่พูด
ใส่
พระลงมันเฮือน
ไหมมือแรกไหม
เอามากินกินกินหนัง
นะลานเขาไปอยู่
เอาปิดคลิปก่อนไว้
ปล่อยเอาเขาลงกินน่ะ
เพื่อนไอ้กี่นี่
ไม่ได้เห็น
นี่พองานแรก
มามา
เอาพี่น้อง
มึงแรงว่าเนี่ยไอ้กี่
การกินก็สิประมาณนี้เนาะมื้อนี้ถือว่าซื้อสิ่งถือให้ไม่กินนอนแล้วก็
อืม
มีมีอู้เฒ่าเนาะอู้จะเพ่งมานั่งจมไปนำ
เออมานั่งโฆษณาอยู่นี่ว่าไปใช้ความ
ครับครับ
อัน บทบาทของผู้หญิงผู้ชายมันหูหมดหลายเรียนจบแล้ว
เรามาด่าบางทีร้านเราเนี่ยเอาผู้สาวมาแล้วมานอนอยู่เฮือนเราไปให้นอนเราว่ามันกระลำเราว่า
สมัยแนวนี้ ว่าแพ้เจ็บ
มาทั้งหมอร้านมาถือต่างอีกทั้งหมอร้านบอกครับเอาผู้สาวมาบ่ได้นอนอยู่เฮือนกับครับคือกันหมอนี่ก็เลย
อืม
มันสิประมาณ
คอยบอกให้เอามาแล้วคอยอยากไปบนไหนก็ไป
เอาเนาะพี่น้องเนาะขอขอบใจสบายดีที่ทุกคนบ๊ายบาย อ่ะจมต่อบัดนี้จมเลยบัดนี้จมเลยไปฟังแล้วจมก่อนบัดนี้